ทำไมหน่วยต่อต้านการก่อการร้ายหลายประเทศถึงนิยมอาวุธแบบ carbine เนื่องมาจากสภาพการความขัดแย้งในปัจจุบันนะครับที่สงครามรูปแบบหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้ก็คือสงครามการก่อการร้าย ซึ่งสงครามการก่อการร้ายเนี่ยมักจะเกิดขึ้นในเขตเมืองนั่นเองนะครับและการต่อสู้ในเขตเมืองหรือในตัวอาคารเนี่ยเรียกได้ว่ามีความคับแคบของพื้นที่นะครับ เช่น ตามประตูตามหน้าต่างต่างๆทำให้หน่วยทหาร หน่วยปฏิบัติการพิเศษ หน่วยต่อต้านการก่อการร้ายหลายประเทศเนี่ยต้องหาอาวุธที่เหมาะกับสมรภูมิที่เน้นการต่อสู้แบบ CQB มาใช้นะครับ และอาวุธปืนที่หน่วยปฏิบัติการเหล่านี้นิยมหามาใช้ก็คืออาวุธปืนแบบ carbine นั่นเองนะครับ โดยคำจำกัดความหมายของปืนแบบ carbine นะครับก็คือเป็นอาวุธนะครับที่มีการย่อส่วนนะครับหรือย่อขนาดความยาวของส่วนต่างๆของปืน เช่นลำกล้องของปืนนะครับให้มีขนาดที่สั้นลงนั่นเองทำให้ตัวปืนและขนาดตัวปืนเนี่ยมีขนาดที่สั้นและกระทัดรัดมากยิ่งขึ้น อย่างในสงครามโลกครั้งที่2นะครับอาวุธที่ยอดนิยมของทหารอเมริกาเนี่ยก็คือ M1 Carbine นั่นเอง ซึ่งเป็นปืนเวอร์ชั่นที่เล็กลงมาจาก M1 Garand นั่นเองนะครับและอาวุธยอดนิยมนะครับของหน่วยปฏิบัติการพิเศษ หรือหน่วยต่อต้านการก่อการร้ายเนี่ยก็คือ M4 Carbine นะครับซึ่งเป็นอาวุธเล็กที่พัฒนาต่อยอดมาจาก M16 อีกทีหนึ่งนั่นเอง โดยอาวุธแบบ carbine นะครับเนื่องมาจากขนาดที่สั้นลง กระทัดรัดและสามารถพกพาได้ง่ายทำให้เหมาะมากในการใช้ต่อสู้ในสมรภูมิระยะประชิด หรือใช้ในสมรภูมิที่ต้องต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายที่มักจะเน้นก่อเหตุในสมรภูมิเขตเมือง หรือเป็นสมรภูมิตามตึกอาคารต่างๆนะครับ และนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมหน่วยต่อต้านการก่อการร้ายหลายประเทศ ถึงนิยมอาวุธแบบ carbine นั่นเอง